สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ เรื่องราวในวันนี้ ก็เอาเรื่องราวของเก็บของสะสมนะครับ กลับมาพูดคุยแล้วก็บอกเล่าสู่ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับ วันนี้ผมมีเหรียญสามเศียรนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทเขาเรียกว่าเหรียญช้างสามเศียรหนึ่งบาทนะครับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ หรือของเสด็จพ่อรอห้าของเรานั่นเองครับ เหรียญหนึ่งบาท ข้างหลังช้างสามเศียรเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินนะครับเงินเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่ เป็นที่ล่ำลือและก็กล่าวขานกันมาอย่างยาวนานนะครับ สรุป คร่าวๆนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ผมไปพบเจอมาแล้วก็หามาคร่าวๆนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับ หลังช้างสามเศียรเนี่ยนะครับของเสด็จพ่อรอห้าเนี่ยนะครับ สั่งทำนะครับจากเมืองนอกนะครับ เป็นเหรียญที่สั่งทำจากต่างประเทศนะครับ ก็จำนวนการจัดสร้างก็ที่รู้ๆมาก็ราวๆสักเป็นหลักล้านเหรียญนะครับ ราคาเป็นล้านเหรียญนะครับ ถือว่าเยอะมากพอสมควรนะครับ แล้วนะครับทำไมนะฮะถึงมีราคาการเล่นหากันที่สูงมากๆนะครับท่านผู้ชมราคาถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับ ราคาถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าอยู่ในสภาพสวยๆเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในราคาหลายแสนนะครับ แต่ในราคาที่หลายๆร้านในหลายเพจที่รับซื้อกันเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในราคาหลักหมื่นนะครับอ่านะครับ ย้อนกลับมาคุยกันเรื่องของจำนวนการจัดสร้างเหรียญเงินรุ่นนี้นะครับ สั่งทำจากต่างประเทศนะครับจำนวนเป็นล้านเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ทำไมถึงแพงนะครับ อย่างที่ได้บอกไปว่าราคาที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ราคาเป็นหลักแสนทำไมถึงแพงนะครับ เหรียญเงินรุ่นนี้นะครับ สร้างจากต่างประเทศนะครับ แต่ในขณะที่พระองค์ท่านนะครับ เสด็จพ่อรอห้าเนี่ยนะครับ ในยุคนั้นเกิด ท่านได้เกิดสวรรคตก่อนนะครับท่านได้เกิดสวรรคตก่อน เหรียญเงินรุ่นนี้นะครับจึง ไม่ทันตอนที่ท่านยังอยู่นะครับอันนี้คือข้อมูลที่ผมพอทราบมานะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดประการไหนผมต้องกราบขออภัยจริงๆครับผมไม่มีเจตนาที่จะให้ข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ ไม่ทันเสด็จพ่อนะครับรอห้าของเราครับเพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้จึงตามมาในช่วงที่เป็น หรือจะทันในช่วงที่เป็นพระราชทาน พิธี เป็นงานศพของพระองค์ท่านนะครับ ข้อมูลที่ทราบมาคร่าวๆคือประมาณนี้นะครับ แต่นะครับถึงยังไง ก็ตามนะครับ ก็ยังนำเหรียญรุ่นนี้นะครับมาแจกจ่ายให้กับ ประชาชนได้ ใช้กันอยู่นะครับแต่ น่าจะเอาออกมาแจกจ่ายให้กับประชาชน ในจำนวนที่ไม่มากนะครับในจำนวนที่ไม่มากนะครับ ก็เลย น่าจะมีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะนะครับ ส่วนที่เหลือที่เก็บกลับไปเนี่ยก็นำไป ทำเป็นเหรียญของ รัชกาลที่หกต่อนะครับซึ่งก็จะมีเหรียญลักษณะแบบนี้เป็นของรัชกาลที่หกนะครับ อ่ะทีนี้นะครับมาดูกันนะครับของผมที่ถืออยู่ในมือ ผมไม่ทราบว่าเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญปลอมนะครับเนื่องจากว่า มีการทำเหรียญเก๊ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับทำออกมาเยอะมากเพราะว่าเขามีค่านิยมการเล่นหากันเนี่ยราคาแพงนะครับจึงมีการทำเหรียญปลอมขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ ของผมเนี่ยครับเป็นเหรียญ ลมน้ำตาลนะครับผมก็ไม่เคยเห็นนะครับผมไปเซิร์ชหายังไงก็ไม่มีนะครับผมไม่ทราบว่ามันเป็นเหรียญเก๊หรืออะไรยังไงผมไม่ทราบนะครับท่านไหนที่ทราบ ตอบได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจเหรียญปลอมเหรียญอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับแต่ทำไมผมแค่สงสัยว่า โหทำไมราคาถึงแพงขนาดนั้นนะครับ ต้องดูนะท่านผู้ชม เหรียญที่มีการเล่นหากันจริงๆจะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเป็นแร่เงิน แท้ๆนะครับเป็นแร่เงินที่มีอ่าเป็นเนื้อเงินเลยนะครับ ราคาก็จะเล่นหากันที่ โอ้เป็นแสนนะครับ นะครับจากที่หาข้อมูลมาอันนี้คือไม่มีเจตนาที่จะให้ข้อมูลผิดพลาดหรือว่าให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะนะครับจากที่พอรู้มานะครับที่ฟังมาดูมานะครับ แต่เป็นเนื้อเงินนะครับก็คือเป็นเหรียญ ด้านหน้าเป็น รัชกาลที่ห้านะครับด้านหลังก็จะเป็นเหรียญช้างสามเศียรนะครับก็จะมีระบุไว้ว่าสยามรัฐรศหนึ่งสองเจ็ดนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้ก็คือจะเป็นจำนวนเงินก็คือเหรียญหนึ่งบาทนั่นเองครับอ่า นะครับก็จะเป็นช้างสามเศียร ใส่มงกุฎนะครับด้านบนนะครับก็เป็นเหรียญถือว่า ดู มีความ เข้มขลังนะครับดูมีเสน่ห์มีมนต์ขลังนะครับดูแล้วก็ดูก็ขลังดีแต่ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญจริงหรือเหรียญปลอมนะครับ อ่ะนะครับดูขอบเหรียญนี่ก็เป็นเป็นฟันเฟืองนะครับด้านหน้าก็จะเป็น เสด็จพ่อรอห้าของเรานะครับ ก็จะระบุไว้เป็นจุฬาลงกรณ์นะครับสยามินนะฮะ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่ามีการสร้างปลอมออกมาเยอะโดยที่ ผมเองก็ยังไม่ทราบนะครับว่าเหรียญนี้คือเหรียญปลอมเหรียญแท้ที่แน่ผม น่าจะว่า หนักไปทางปลอมแล้วล่ะครับ <laughs> หรือท่านไหนที่บอกว่าแท้หรือว่าเป็นเหรียญแบบไหน ประเภทไหนหรือว่าเป็น พิเศษยังไงยังไงก็พิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับหรือข้อมูลที่ผมได้กล่าวไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันไม่ครบถ้วนหรือว่าข้อมูลผิดพลาด ท่านผู้ผู้รู้ท่านไหนที่มีข้อมูลก็พิมพ์เป็นข้อเสนอแนะหรือว่าความคิดเห็นไว้ที่ ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับท่านผู้ชมนะ เหนือสิ่งอื่นใดไม่มีเจตนาที่จะ นำข้อมูลที่ผิดพลาดมาบอกกล่าวสู่ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับนอกเหนือจากมีเรื่องราวเกี่ยวกับของเก็บของสะสมของตัวเองนะครับที่มีอยู่นะครับ ท่านไหนที่มีข้อมูลเพิ่มเติมพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ อ่ะนะครับทำไมผมมีเหรียญนี้ได้ยังไงนะครับเพราะว่ามันก็เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับก็มี ทางญาติๆของที่บ้าน นะครับเขาเกิดเรื่องเดือดร้อนนะครับ เขาก็ได้นำเหรียญนี้มาเพื่อที่จะมาขอยืมเงินก่อนนะแล้วก็เอาเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทช้างสามเศียรนี่แหละเอาไว้เป็นประกันนะครับว่าเออเนี่ย เหรียญรุ่นนี้มีราคาแพงนะครับก็งั้นขอเงินไปใช้ ในความจำเป็นก่อนถ้าเกิดมีเงินเมื่อไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะมาไถ่คืนเขายังพูดอยู่ว่าโอ้ราคาเหรียญเป็นแสนเลยนะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเอาไปปล่อยที่ไหนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาเอามาฝากไว้ก่อนนะครับแล้วก็ขอยืมเงินไป อ่า ไปใช้นะครับเอาไปใช้เอาไป ทำในสิ่งที่มัน จำเป็นนะครับมีเรื่องจำเป็นนะครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเป็นของเก็บของสะสมของผมนะครับที่เก็บไว้ก็ หลายปีแล้วนะครับก็เอามาจากที่บ้านนะครับ ท่านไหนก็ มีข้อเสนอเพิ่มเติมนะฮะก็พิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปถ้าข้อมูลไม่ครบถ้วนงานต้องกราบขออภัยด้วย นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับหาเรื่องราวดีๆมาพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน ในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ต้องจากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดี ครับผม